เจ้าจะทำอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ กินอาหารที่พื้นให้หมดซะ ถ้าหากเหลือสักเม็ดข้าจะทุบตีศีรษะของเจ้าให้แหลกเลย มันช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก ข้าจะทำให้มันปลดไม่ได้เป็นอันขาดเลย นี่ข้าจะต้องยอมใช่ไหม เฮ้ ดูสิเสินหลังมันจะกินจริงๆด้วย ฉู่เฟิงผู้นั้นเป็นใครกันนะ พวกเจ้ามองหาอะไรกันไม่เคยเห็นคนกินข้าวมาก่อนหรือยังไง หน่อย ฉู่เฟิงฝากไว้ก่อนเถอะ เออ น้องฉู่เฟิงเจ้าช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เสินหลังผู้นั้นกินทุกอย่างไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวเลย ทุกคนไม่ต้องตกใจไปรับประทานอาหารกันต่อเถอะ แล้วท่านลุกไหวไหม เอิมข้าลุกไหว ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนนะ เออ ขอบคุณที่ช่วยเหลือ ฉู่เฟิงผู้นี้ช่างกล้าหาญยิ่งนัก เออ น้องฉู่เฟิงรอข้าด้วย ที่หลีเลยมีอะไรเหรอ เออ อยู่คนเดียวมันน่าเบื่อนะ ข้าขอรบกวนไปที่พักของน้องฉู่เฟิงแล้วพูดคุยกันยามดึกได้หรือไม่ ได้สิ ข้าเองก็อยากจะถามท่านถึงสถานการณ์ของป่าพฤกษาคามใต้ด้วยเช่นกัน เมื่อไม่นานมานี้ป่าพฤกษาคามใต้มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ โอ้ดูเหมือนว่าภายในป่าพฤกษาคามจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะ เมื่อไม่กี่วันก่อนข้าบังเอิญเห็นเหล่าผู้อาวุโสกลุ่มใหญ่เดินทางออกจากป่าพฤกษาคามใต้นะ เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่แตกต่างออกไปจากเหล่าผู้อาวุโสคนอื่น เขาสวมใส่ชุดคลุมยาวสีน้ำเงิน ซึ่งบ่งบอกถึงสถานะที่สูงมาก ผู้อาวุโสเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่ได้กลับมา หลังจากเหล่าศิษย์รู้เรื่องนี้ พวกเขาก็เดาว่าจะต้องมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างเกิดขึ้นแน่ แต่กลับไม่มีผู้ใดคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรกัน นอกเหนือจากนี้ข้าก็ไม่รู้อะไรอีกแล้ว น้องฉู่เฟิงถ้าหากเจ้ามีเรื่องอะไรที่อยากให้ข้าช่วยก็บอกมาได้เลยนะ พรุ่งนี้พวกเราจะไปเข้ารับการศึกษาพร้อมกันไหม ได้สิ ที่นี่คือลานกว้างที่เอาไว้ฝึกวรยุทธ์ตอนเช้า บางคราวก็มีผู้อาวุโสมาคอยให้คำชี้แนะ ศิษย์เหล่านี้อายุไม่มากนักและไม่ได้แข็งแกร่งเลย ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่มีผู้อาวุโสมานะ ดูเหมือนว่าศิษย์เหล่านี้จะเป็นศิษย์ที่ด้อยคุณภาพนะ ถ้าหากรู้ว่าเป็นเช่นนี้ข้าคงไม่บอกว่ามาจากดินแดนทะเลใต้แน่ แต่ไม่ว่ายังไงทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของข้าก็เท่านั้น นี่ช้าก่อน ข้ากำลังคุยกับเจ้าอยู่นะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาดีนะ เมื่อคืนนี้เจ้าเป็นคนที่ทำให้พี่ใหญ่ของข้าต้องอับอายใช่หรือไม่ เอิมนางเป็นใครอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้จักไหม น้องฉู่เฟิงนางคือเสินหง น้องสาวของเสินหลาง นางเป็นผู้หญิงที่ชอบย่ำยีผู้อื่นยิ่งกว่าเสินหลางซะอีกนะ เมื่อคืนนี้ข้าได้ทำการลงโทษพี่ชายของเจ้าไปเล็กๆน้อยๆก็เท่านั้น ถ้าหากว่ามันรู้สึกไม่พอใจข้าก็ไปเรียกมันมาหาข้าซะ นี่เจ้า เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ เจ้ามีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ เอออะอะไรกัน อย่า อย่าฆ่าข้าเลย น่ารำคาญจริงๆเลย เออ เออ น้องฉู่เฟิง ผู้อาวุโสกำลังจะมาแล้ว เจ้าจะไปไหนกันอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าข้าจะไปเดินเล่นรอบๆนี้หน่อย เสินหงเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมเจ้าถึงปล่อยมันไปอย่างนั้นเหรอ บุคคลผู้นี้ไม่อาจจะล้อเล่นด้วยได้เลย เจ้าอยู่ห้องที่ห้าอย่างนั้นเหรอ นี่คงจะเป็นเหล่าผู้อาวุโสที่หลีเลยพูดถึงใช่ไหม การที่เหล่าผู้อาวุโสพวกนี้เข้าๆออกๆจะต้องมีภารกิจสำคัญแน่ ว่าแต่ว่ามันคือภารกิจอะไรกันเล่าลานกว้างอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกัน เออ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เออ น้องฉู่เฟิงในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว น้องฉู่เฟิงเจ้าควรจะไปช่วยนางนะ ไม่เช่นนั้นเสินหงได้จบสิ้นแน่ ผู้ใดกันอย่างนั้นเหรอ เออ หลีกไปซะ เสินหงกำลังถูกย่ำยี นี่ทำไมเจ้าถึงไม่ออกไปหยุดล่ะ เออ ข้าไม่กล้านะ เฮ้ นี่เจ้าจะร้องไห้ทำไมกัน ชุดสกปรกหมดแล้ว มาให้ข้าถอดให้มา เออ อย่า อย่าเข้ามานะ น้อย ทำไมถึงไม่มีใครเข้าไปหยุดเลยล่ะ เอาเลย ถอดเลย ถอดเลยข้ารอดูอยู่ เออ น้องข้า พี่หลี่เลยเกิดอะไรขึ้นกัน เออ ขอโทษนะ ข้ารีบพาเจ้ามาเลยไม่ได้อธิบายอะไรให้เจ้าฟังน่ะ คนที่กำลังล่วงละเมิดเสินหงก็คือหานซือ คนในตระกูลมันคนหนึ่งมีฐานะที่จัดการแทนปรมาจารย์ผู้นำแห่งป่าพฤกษาขามใต้อยู่ พอดีว่าเสินหลังไปชนเข้ากับหานซือ มันจึงสั่งให้เสินหลังคุกเข่าลง เออ น้องข้า พี่ขอโทษจริงๆ เพราะเสินหงออกตัวแทนพี่ชายของนาง นางจึงถูกย่ำยีเช่นนี้ แม้ว่าเสินหงจะเป็นคนที่ชอบเหยียดหยามผู้อื่น แต่คราวนี้นางไม่ใช่คนผิดนะ โดยเฉพาะคนจากดินแดนทะเลใต้ หากเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เผยแพร่ออกไป ศักดิ์ศรีของผู้คนจากดินแดนทะเลใต้จะมาลายสูญสิ้น น้องฉู่เฟิงแม้ว่าการขอร้องในครั้งนี้จะหยาบคายยิ่งนัก แต่ข้าอยากให้เจ้ายื่นมือไปช่วยเสินหง อย่างที่สุดก็ควรจะรักษาความบริสุทธิ์ของนางนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายดาย ทำไมถึงไม่ไปตามผู้อาวุโสมาเล่า เฮ้อ ความจริงควรจะเป็นเช่นนั้น ผู้อาวุโสที่มาสอนได้มาถึงนานแล้ว แต่พอรู้ว่าผู้ที่มาก่อเรื่องคือหานซือ เขาก็เลือกที่จะปิดตามองไม่เห็น แม้แต่ผู้อาวุโสยังไม่กล้ายื่นมือเข้าไปช่วยเลย ถ้าหากข้าที่เป็นศิษย์ยื่นมือเข้าไปช่วยท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเล่า เออ จริงด้วย ข้าไม่ทันคิดเรื่องนั้นเลย ข้าเกือบทำให้น้องฉู่เฟิงตกอยู่ในอันตรายแล้ว พี่หลีเลย ความยุติธรรมนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือได้โดยง่าย บางครั้งก็ต้องใช้โลหิตและชีวิตเพื่อแลกมันมา ท่านไม่อาจจะนิ่งดูดายได้ นั่นก็แสดงว่าท่านแตกต่างจากคนอื่นแล้ว น้องฉู่เฟิงกล่าวได้ถูกต้องแล้ว แต่ข้าก็ไม่ต่างอะไรจากคนพวกนั้น พอข้ากลัวจึงไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยนาง ท่านรอข้าสักครู่นะ เดี๋ยวเรื่องมันก็จบแล้ว เออน้องฉู่เฟิงช้าก่อน เออใครก็ได้ช่วยน้องของข้าด้วย เออใครกันที่มันกล้าถีบปู่ของมันเช่นนี้ เออเป็นเจ้าอย่างนั้นเหรอเสินล่างเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยากให้น้องของเจ้าต้องอับอายต่อหน้าผู้อื่นอย่างนั้นเหรอ?